ยินดีต้อนรับเข้าสู่คู่มือ phasmophobia คู่มือที่จะทำให้คุณเข้าใจและสนุกกับการเล่น phasmophobia มากขึ้น ในวิดีโอนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับ Moroi ผีแวมไพร์แห่ง phasmophobia โดยในคู่มือของเกมได้มีการพูดถึงไว้ดังนี้ Moroi ฟื้นขึ้นมาจากหลุมศพ เพื่อดูดพลังงานจากสิ่งมีชีวิต รู้กันว่าพวกมันจะลงคำสาปใส่เหยื่อของมัน ซึ่งรักษาได้โดยการใช้ยาต้าน หรือการไปให้ห่างจากมันมากๆเท่านั้น จุดแข็ง ยิ่งเหยื่อของมันอ่อนแอลงเท่าไหร่ Moroi ก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น จุดอ่อน Moroi ประสบกับอาการ hyperosmia หรืออาการไวต่อการรับกลิ่น จึงทำให้มันถูกทำให้อ่อนแอลงได้นานกว่าปกติ หลักฐาน Spirit Box Ghost Writing และ Freezing Temperature ความสามารถของ Moroi จะเกี่ยวข้องกับการดึงพลังงานจากสิ่งมีชีวิต คล้ายๆกับการดูดเลือดออกจากเหยื่อเหมือนแวมไพร์โดยทั่วไป สำหรับพลังงานที่ว่านั้นก็คือค่าสติของผู้เล่นนั่นเอง โดยการดึงค่าสติจากผู้เล่นนั้นจะทำผ่านคำสาป โดยผู้เล่นที่ถามคำถามผ่าน Spirit Box จะติดคำสาป หลังจากได้ยินเสียงผีตอบกลับจาก Spirit Box หรือการได้ยินเสียงเหนือธรรมชาติจาก Parabolic Microphone หลังจากที่ติดคำสาปไปแล้ว ค่าสติของผู้เล่นก็จะลดลงอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าผู้เล่นจะถือเทียนหรืออยู่ในที่สว่างก็ตาม โดยค่าสติจะลดลงเป็น2เท่าของค่าสติที่ลดลงตามปกติเมื่ออยู่ในที่มืด ดังตารางที่แสดงให้เห็นนี้ เมื่อค่าสติลดลงจนถึงจุดที่ผีเริ่มล่าได้แล้ว Moroi ก็ยังมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยิ่งค่าสติเฉลี่ยของผู้เล่นต่ำลงเท่าไหร่ ความเร็วในการเคลื่อนที่ในขณะล่าของมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น โดยความเร็วของ Moroi จะเพิ่มขึ้น 0.075 เมตรต่อวินาที เมื่อค่าสติเฉลี่ยลดลงไป 5% โดยความเร็วเริ่มต้นของ Moroi เมื่อค่าสติเฉลี่ยอยู่ที่ 50% ก็คือ 1.5 เมตรต่อวินาที และความเร็วสุดท้ายเมื่อค่าสติเฉลี่ยลดลงจนเหลือ 0% ก็คือ 2.25 เมตรต่อวินาที และ Moroi ยังเพิ่มความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออยู่ในแนวสายตากับผู้เล่น นั่นหมายความว่า Moroi จะสามารถเพิ่มความเร็วของมันไปได้มากกว่า 2.25 เมตรต่อวินาที โดยจากที่ได้ไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมมานั้น Moroi อาจจะสามารถทำความเร็วได้สูงถึง 4 เมตรต่อวินาที เมื่ออยู่ในแนวสายตาของผู้เล่นนานพอ นอกจากนี้ การจุด smudge stick ใส่ Moroi ในขณะล่า ยังทำให้ Moroi stun นานกว่าปกติ คือ 12 วินาทีจากปกติที่ 6 วินาที สำหรับการทดสอบนั้น ในความยากระดับ Nightmare Moroi จะมาพร้อมกับหลักฐาน Spirit Box เสมอ โดยการทดสอบนั้นสามารถทำได้ 3 วิธี คือ 1. การทดสอบการลดค่าสติผ่านคำสาป โดยวิธีนี้ทำได้โดยการถามคำถามกับผีผ่าน Spirit Box แล้วให้ผีตอบกลับ หรือจะฟังเสียงเหนือธรรมชาติผ่าน Parabolic Microphone ก็ได้ แล้วทำการถือเทียนรออยู่ในที่ปลอดภัยประมาณ 4-5 นาที ถ้าหากเกิดการล่าขึ้นก็แสดงว่าเป็น Moroi 2. การเช็คความเร็วของผีในขณะล่า โดยวิธีนี้จะทำการเช็คความเร็วของผี เมื่อเริ่มล่าในครั้งแรกที่ค่าสติยังสูงอยู่ เทียบกับการล่าเมื่อค่าสติต่ำมากแล้ว ถ้าหากสังเกตได้ว่าผีเคลื่อนที่ช้าในการล่าครั้งแรก แต่กลับเคลื่อนที่เร็วขึ้น หรือได้ยินเสียงเท้าของผีวิ่งถี่ขึ้น เมื่อค่าสติลดต่ำลงในการล่าครั้งหลังๆ ก็แสดงว่าเป็น Moroi 3. การเช็คระยะเวลาในการ stun เมื่อจุด smudge stick ใส่ผีในขณะล่า ซึ่งทำได้โดยการเตรียม smudge stick ไว้ 2 แท่ง โดยจุดแท่งแรกใส่ผี แล้วรอดูระยะเวลาในการ stun ถ้าหากผีหาผู้เล่นไม่เจอนานกว่าปกติ หรือจับเวลาได้ประมาณ 12 วินาที หรืออย่างน้อยก็เกินกว่า 6 วินาที ก็แสดงว่าเป็น Moroi แต่วิธีนี้จะค่อนข้างเสี่ยงกว่าวิธีอื่น โดยเฉพาะถ้าหากผีวนเวียนอยู่ใกล้กับผู้เล่นหลังจุด smudge stick ไปแล้วสำหรับการรับมือนั้น เมื่อรู้แล้วว่าเป็น Moroi ก็ควรกินยาเพิ่มค่าสติ และไม่ควรใช้ Spirit Box หรือ Parabolic Microphone อีก และควรหาที่หลบไว้ล่วงหน้า เผื่อไว้กรณีที่รู้ภายหลังว่าเป็น Moroi หลังจากการที่ผีล่าเร็วขึ้น เนื่องจากการติดคำสาปโดยไม่รู้ตัว ส่วนในขณะล่านั้น ถ้าหากค่าสติเฉลี่ยของผู้เล่นลดต่ำลงมากๆแล้ว ก็ควรระมัดระวังในเรื่องของความเร็วของผี รวมทั้งไม่ควรอยู่ในแนวสายตาของผีนานเกินไป เพราะผีสามารถเพิ่มความเร็วเมื่อผู้เล่นอยู่ในแนวสายตาได้ ส่วนการที่ผีสตันนานขึ้นหลังจุด smudge stick ในขณะล่า ก็สามารถใช้เป็นข้อได้เปรียบในการหนีผีเมื่อเกิดการล่าได้ โดย Moroi นั้นเป็นผีในความเชื่อของคนโรมาเนีย โดยจะหมายถึงแวมไพร์ประเภทหนึ่ง แต่ในภาษาโรมาเนียปัจจุบันนั้น การใช้โดยทั่วไปจะออกไปทางการพูดถึงผีโดยทั่วไปมากกว่า อีกทั้งยังมีนิยามที่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับแวมไพร์มากนักด้วยในภาษาโรมาเนีย ก็จบกันไปแล้วสำหรับคู่มือ Phasmophobia ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ